สวัสดีจ้า Good morning everyone วันนี้ไอตะมากินข้าวจ้า ไอตะกินข้าวไอตะกินข้าวแชร์ ไอเมฆข้างบ่ำอยู่นี่เด้อ บ่าวข้างบ่ำบ่าว ทำข้างสวย อืม อูมามิ
อร่อยมาก
อูมามิ อูมามิอาริกาโตโกเชมา
เอาเอา
เบะ รุ่น แซ่บหลาย
<laughs> คนยำบ่เป็น
แซ่บหลายญี่ปุ่นอาริตะน้อย
อาซิมิตะ
เอิร์นไปที่แดดได้อยู่ในลูกซื้อลูกพี่น้อง
อาซิมิตะ
เอิ้นตัวทีบ
เอ้ยคุณพ่อกินอะไรนะอะอาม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 เหมือนกัน
มัม
คุณพ่อทานโปรตีน เดี๋ยวอีกหน่อยหนูก็ทานโปรตีนได้แล้วลูก
มัม อืมอ่า
<laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลย
มัม มัมนะมัมนะ มัมมัมนะ มัมสวย
ฮัลโหลอะอัม มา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  คุณพ่อ
แนมเอี้ยแนมเอี้ย
มัมสวยวันนี้กินข้าวกับอะไรครับวันนี้
กินข้าวกับฟักทองผสม อ่าซีรีแลก ซีรีแลกแบบ อ่า มันจะมี มันจะมีรส รสอะไรนะ ข้าวผสมอย่างสินะ มันจะมีเป็น เป็นรสของมันซีรีแลก
ข้าวอะไรครับโอ๊ตเหรอ
ข้าวโอ๊ตผสมกล้วยผสมมันสินะ มันจะเป็นอาสารซีรีแลก
กระว่างหันเนี่ย
แต่ว่าอันนี้คือเอาเขาเอามาเขาเอามาผสมกับฟักทองอีก อัมมะ เป็นเมนูเร่งด่วน
อืม เว้ย
ถ้าถ้ามีเวลาก็คือเราก็ทำอาหารแบบ อันนี้ให้น้อง เอ้า เอาเพียงฉันลูกอ้าวอร่อยจังเลยค่ะ
ยังเป็นจั่งซั้น
อร่อยจังเลย
นั่งกินแล้วเว้ย
<laughs> นั่ง
นายตาบอกว่าหนูอยากกินอะไรคะพรุ่งนี้เย็นนี้หนูอยากกินอะไรคะ
กินอะไรคะลูก
ป่นปลาทู นายแต่อยากกินป่นปลาทูใส่ข้าวเหนียว
ให้แม่ปั่นผลไม้ให้กิน
บอกว่า
ให้แม่ปั่นผลไม้ให้กินโอเค
ป่นปลาทูเลยค่ะ
ตอนเย็นแม่ทำอะไรให้กินนะ
ไอตา กินไหมคะเนี่ย กินกับปลาไหมเนี่ย
อาซิมิตะ <laughs>
เก่งจังเลยกลืนก่อนลูกกลืน อย่าบ้วนอย่าบ้วน
อ่ะอ่ะ
ฝาแฝด
อ่ะมาอ่ะมาอ่ะมา
ฝาแฝดมันก็คือเธอเธออยู่นี่ไอ้ตาคือแมวเลยอยู่นี่ ไอ้ตาเหมือนแม่แล้วค่ะข้างเหลี่ยมมา ดังคือเธอแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้หน่อยฉันโนเป็นสีเด้อดังฉันผู้หายกว่านี้เด้อนะยายเนาะ
ดังชมพู่
ดังฉันผู้หายกว่านี้อีกเลยหน่อยนะ
ดังพี่หน่อยชมพู่ <laughs> ออกกันเด้มันกำลังออกนี่
ถาม ถามยายเบิ่งโลด แม่นบ่ยายแหล่บอกใครใจหน่อย
สวยป่ะยายนางสาวสวยบ่ตะกี้
โอ้ย
สวยสยองบ่
จัก สวยบ่สวยแล้วมันก็
สมัยเด็ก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 หน่อยไหม
ซ้ำเป็นเล็กน้อยก็ซ้ำนี่ละใหญ่กว่านี้จักหน่อยหนึ่ง
เออ หนาหนาซ้ำนี่บ่
หน้าน้อยกว่านี้
เป็นฮักจังสิบ่
หน้าน้อยกว่านี้หน้าไม่เหมือนกันเลยนี่ล่ะ
เป็นตาฮักเหมือนนาริตาไหมคะถามคุณยายทวดสิ
มันไม่น่ารักเพราะว่ามันหน้าแหลม
เอา
หน้าแหลมแหลม ขนเยอะๆ
แล่แล่
มันก็ไม่ได้แหลมมันก็ธรรมดา
อย่ามามองหน้าฉันนะ
ละ
อย่ามามองหน้าฉันนะอย่ามองหน้าฉันนะ
เหี่ยวเหี่ยว ฮัลโหลอีวาเหี่ยวเหี่ยว
แต่ว่าก็ใหญ่มาก
แซ
มันซ้ำอยู่
่บไม่ตากินแซ่บค่ะ
หน้าใหญ่มากเลย
มัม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  ฟักทองบดข้าวโอ๊ตบดกล้วยค่ะ
เอาลูกผู้ใด ลูกผู้ใดคือลูก
เครียดหนาเซเวียใช่ปะเนี่ย เครียดหนาเซเวีย คือคนมาถือเลขนี่บ่ลูก
เออ
อิ่มแล้วค่ะอิ่มหรือยังคะ
อ่ายังค่ะยังกินได้อีกค่ะ
ถ้าไม่อิ่มกินอีกถ้าอิ่มมันจะเก็บแล้วนะ
โอ้ยก็นั่งเนาะสู มันก็สิคือสิค่ายนี่ล่ะมันนั่ง
อ่ะ
ก็ต้องนั่งฝึกหัดนั่งให้ทานไม่ให้นอนแล้ว
อาลูกอาอาอาปาบปาบโลด
อืมให้สันละนั่งเขาข้างใน
อืมเก่งจังเลยเก่งจัง
อีเจ้ามันเลือกสอนดิสู
ก็อย่างห่างถือก็อย่างอย่าง
มันสิเอาของให้หลายๆกินเลือกสอน